สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดกันดีกว่านะครับผมเพราะเรียกได้ว่าในตอนนี้เขาก็ได้เข้าร่วมซ้อมกับแมนยูแล้วถูกไหมครับคริสเตียโนเนี่ยได้กลับบ้านสักทีนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่แฟนแมนยูเนี่ยต่างปลื้มปิติยินดีกันเป็นอย่างมากเลยถูกไหมนะครับผมแต่เรื่องราวที่เราจะพูดกันในวันนี้เนี่ยเราจะพูดกันถึงอนาคตที่เรียกได้ว่าเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยอะที่โรนัลโดจะต้องเจอนะครับนั่นคืออะไรครับผมนั่นคือจุดจบของอาชีพค้าแข้งยังไงล่ะเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่นักฟุตบอลทุกคนต้องเจอในวันใดวันหนึ่งอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะด้วยอาการบาดเจ็บหรือสภาพร่างกายมันจะไม่ไหวเองก็ตามถูกไหมเรียกได้ว่าจุดจบเองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวนะครับผมขาดมันไปเนี่ยเรื่องราวก็คงจะไม่สมบูรณ์ถูกไหมนะครับผมแต่เรียกได้ว่าโอ้โหโรนัลโดเนี่ยถ้าเทียบกับนักเตะนักบอลคนอื่นๆนะก็ถือว่าเป็นนักบอลที่ยืนระยะแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองได้ดีมากๆนะครับผมอาการบาดเจ็บเนี่ยแทบจะไม่มีเลยถูกไหมนะครับผมแล้วก็ถึงจะบาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ยก็สามารถรักษาหายได้นะระวังตัวดีมากๆแล้วร่างกายเนี่ยก็ฟิตอยู่ตลอดเวลาเลยอายุปาเข้าไปตอนนี้ก็36 ปีแล้วนะครับผมแต่ยังฟิตปึงปังเหมือนคนอายุ 20 กว่าๆอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เองเราจะมาพูดกันว่าโรนัลโดเนี่ยนะครับผมจะแขวนสตั๊ดเมื่อไหร่ครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมก็เคยมีคำพูดหรือบทสัมภาษณ์อะไรต่างๆเนี่ยที่พอจะกะวันที่โรนัลโดเนี่ยนะครับผมจะเกษียณอายุออกไปแขวนสตั๊ดออกไปมาแล้วนะแต่ดูจากเชิงแล้วเนี่ยนะครับผมก็คงจะไม่ได้ตรงสักเท่าไหร่หรอกนะครับณปัจจุบันนี้เองเนี่ยโรนัลโดเองนะครับผมก็ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างเฉิดฉายนะครับผมแบบว่าแม้ว่าอายุจะ 36อ่ะก็ยังยิงกระจายอยู่อ่ะมันแบบมันเป็นไปได้ยังไงวะทำไมมันเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับผมและเรียกได้ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าฟอร์มที่โรนัลโดมีเนี่ยสภาพร่างกายที่โรนัลโดมีคืออะไรครับสิ่งที่นักฟุตบอลคนอื่นไม่มีเลยคือนักบอลฟอร์มดีนักบอลที่ฟิตเนี่ยใครๆก็หาได้ถูกไหมเลยครับผมแต่สิ่งที่ทำให้โรนัลโดพิเศษกว่าคนอื่นเลยก็คือโรนัลโดเนี่ยยังคงความกระหายของตัวเองเอาไว้ได้แม้ว่าเขาเนี่ยจะสำเร็จมาทุกอย่างแล้วถูกไหมถ้วยยูโรก็ได้มาแล้วแชมเปี้ยนลีกก็โอ้โหได้มาจนกลายเป็นมิสเตอร์แชมเปี้ยนลีกไปแล้วอะแชมป์ลีกก็ไม่ต้องพูดถึงได้มาหมดแล้วถูกไหมเลยครับจะลาลีก้าจะพรีเมียร์ลีกจะเซเรียอาเองเนี่ยก็ได้มาหมดแล้วบอลถ้วยก็ได้มาครบแล้วนะครับผมคือแบบว่ามันครบหมดแล้วจริงๆอ่ะสถิติส่วนตัวเขาก็มีหมดแล้วนะครับผมถ้าเป็นนักบอลคนอื่นเนี่ยก็อาจจะเหมือนเรา complete แล้วอ่ะก็เริ่มจะโรยลาไปอย่างรวดเร็วคือสังเกตได้เลยนักบอลที่เป็นนักบอลแห่งยุคในยุคก่อนๆหรือว่าคนที่เป็นสตาร์ดังเนี่ยแต่ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับโรนัลโดเมสซี่อ่ะถามว่าในหนึ่งฤดูกาลที่เป็นฤดูกาล peak ของเขาอ่ะพวกเขาก็ไม่ได้เล่นด้อยไปกว่าโดกับเมสซี่เลยครับก็ยิงฤดูกาลหนึ่ง 30-40 ลูกเหมือนกันแหละแต่สิ่งที่แตกต่างคืออะไรหลังจากที่พวกเขาเนี่ยทำสิ่งพวกนั้นได้แล้วเนี่ยมันค่อยๆ down ลงไงค่อยๆแบบว่าเหมือนหมดความกระหายไปเองอ่ะเพราะเราเคยได้มันมาแล้วอ่ะเราก็แบบว่ารู้แล้วว่าความรู้สึกตรงนั้นเป็นยังไงเราได้การเป็นแชมป์ได้การยอมรับมาแล้วแต่โรนัลโดกับเมสซี่อ่ะมันทำต่อไปได้เรื่อยๆครับผมแบบว่าเหมือนแรงกระหายนี้ไม่มีหยุดเลยซึ่งทำให้ผมอ่ะ อดใจคิดไม่ไหวเลยนะครับผมว่าถ้าจะให้ผมเนี่ยต้องมาเดาว่าโรนัลโดจะแขวนสตั๊ดเมื่อไหร่นะผมคงคิดว่าโรนัลโดนะครับผมคงใช้เวลาอีก 4-6 ปีนะกว่าจะแขวนสตั๊ดนะครับผมยังไงตอนนี้เนี่ยสัญญากับแมนยูเองอ่ะก็อยู่ถึงปี 2023 อย่างแน่นอนก็คืออีก 2 ปีอย่างแน่นอนถูกไหมล่ะครับก็คิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับผมก็น่าจะต้องอีก 4 ปีแหละเป็นขั้นต่ำแต่ถ้าเอาแบบยาวๆหน่อยเลยนะอีก 6 ปีในขณะที่โรนัลโดจะสามารถยังเล่นอยู่ในลีกสูงสุดได้นะครับผมถ้าอีก 4 ปีเนี่ยโรนัลโดก็จะอายุ 40 พอดีนะครับถ้าอีก 6 ปีก็เป็นอายุ 42 นะครับผมแต่ผมคิดว่าถ้าแบบโรนัลโดอายุ 42 เนี่ยคงจะมีสภาพร่างกายเหมือนคนแบบ 30 ต้นๆ หรือ 20 ปลายๆ อยู่ด้วยซ้ำไป คือเขาดูแลรักษาร่างกายดีมากจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นอายุสำหรับโรนัลโดอ่ะผมคิดว่าเป็นตัวเลขเลยนะครับผมยังไงมีโอกาสด้วยซ้ำไปที่ลูกของโรนัลโดอ่ะจะโตขึ้นมาแล้วเล่นได้เจอกับพ่อคือแบบว่ามันเป็นไปได้มากๆเลยนะหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกแต่ด้วยแบบวิทยาศาสตร์ณปัจจุบันนี้การแพทย์อะไรต่างๆอ่ะมันทำให้ร่างกายของมนุษย์เราอ่ะยังคงความพีคอยู่ได้นานกว่าสมัยก่อนมากๆนะครับผมแล้วโรนัลโดยิ่งเป็นคนที่ดูแลแบบสุดๆอ่ะดูแลทุกระเบียบนิ้วจริงๆนะครับผมก็เรียกได้ว่าถ้าเขายังไม่หมดความกระหายไปนะผมว่า 6 ปียังไหวแต่ถ้าแบบว่าเอาแบบว่าเอาพอดีพอดีหน่อยนะครับผมให้มันแบบได้มีเวลาพักผ่อนเยอะๆหน่อยก็อาจจะ 4 ปีนะแต่ผมคิดว่าคงไม่เร็วกว่านี้อย่างแน่นอนละแต่บอลยูโรปี 2024 อันเนี้ยก็ไม่แน่ใจนะว่าโรนัลโดจะได้ไปหรือเปล่านะครับผมอาจจะเหมือนไม่ไหวแล้วไม่ไปแล้วก็ได้ครับเพราะฟุตบอลโลกที่กาตาร์เนี่ยน่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ major สุดท้ายนะครับผมในนามทีมชาติของคริสเตียโนโรนัลโดแต่อันเนี้ยก็ไม่มั่นใจนะมันอาจจะเปลี่ยนได้ไงถูกป่ะแบบโอ้โหถึงเวลาตอนบอลยูโร 2024 มาโรนัลโดอาจจะยังแบบฟิตปึงปังอยู่แบบพร้อมเตะก็เตะได้นะครับผมก็เชื่อเลยว่าถ้าตัวของเขาอยากจะไปเนี่ยนะครับผมมันไปได้อยู่แล้วร่างกายมันพร้อมร่างกายมันไหวอยู่แล้วเลยครับผมแล้วทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเฮ้ยแล้วถ้าโรนัลโดเนี่ยเล่นอีก 4 ปีหรือ 6 ปีนะครับผมเขาจะจบอาชีพการค้าแข้งที่การยิงกี่ลูกดีเลยครับอย่างแรกเลยเราต้องมาดูก่อนนะครับผมว่าในตอนนี้โรนัลโดยิงไปแล้วกี่ลูกนะครับผมเรามาดูในนามทีมชาติกับในนามสโมสรกันก่อนดีกว่าทีมชาติเนี่ยก็ยิงไป 111 ประตูนะครับผมเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลนะครับไม่รวมแบบว่า U20 รุ่นเด็กๆอะไรเยาวชนอะไรไม่นับนะครับผมนับแต่ไอ้นามทีมชาติแบบว่า Official เท่านั้นก็ 111 ประตูนะครับส่วนในนามสโมสรเนี่ยนะครับผมเล่นให้ Real Madrid นะ 438 นัดยิงไป 450 ลูกแมนยู 292 นัด 118 ลูกยูเวนตุส 134 นัด 101 ลูกแล้วก็สปอร์ติ้งลิสบอน 31 นัดกับอีก 5 ลูกนะครับผมรวมทั้งหมดเป็น 674 ลูกนะครับผมแล้วถ้าบวกทีมชาติเข้าไปด้วยอีกเนี่ยนะครับผมก็จะเป็น 785 ลูกนั่นเองผมคิดว่าโรนัลโดเนี่ยจะจบสวยมากๆนะครับผมถ้ายิงประตูในทุกรายการรวมกันได้ถึง 1,000 ลูกพอดีเลยเนี่ยแต่ถามว่ายากไหมนะครับผมเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยเพราะเท่ากับว่าตัวของเขาเองเนี่ยนะครับผมจะต้องยิงประตูอีก215 ลูกเลยนะครับแล้วถ้าเราลองหาดูว่าโรนัลโดเนี่ยจะเล่นอีก4ฤดูกาลนะครับผมก็จะต้องยิงฤดูกาลละ53 ลูกนะครับซึ่งถ้าเป็นช่วงโรนัลโด peak ๆเนี่ยทำได้ไหมผมคิดว่าสบายนะครับผมแต่อันเนี้ยก็ถามว่ามันยัง peak อยู่ไหมจริงๆก็ peak นั่นแหละแต่มันก็ล่วงโรยลงมาบ้างแล้วแหละครับผมถูกไหมเรายิ่งมาอยู่ในลีกอังกฤษเนี่ยลีกอังกฤษอ่ะเป็นลีกที่ค่อนข้างจะแข็งมากๆนะครับผมแล้วก็เล่นกันแรงเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมคิดว่าโรนัลโดอาจจะยิงได้น้อยกว่านั้นนะฮะแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เยอะอยู่แล้วถ้าเรามาลองดู6ปีกันดีกว่านะครับผมอีก6ปีโรนัลโดจะแขวนสตั๊ดเนี่ยโรนัลโดนะครับผมจะต้องยิงอีกฤดูกาลละ35ลูกเท่านั้นนะครับผมรวมทีมชาติด้วยนะทีมชาติผมคิดว่าปีละสัก10ลูกเนี่ยเป็นไปได้นะครับผมเท่ากับว่าโรนัลโดนะครับผมจะต้องยิงในนามสโมสรเนี่ยนะครับผมเพียงแค่ประมาณ 25-26 ลูกต่อฤดูกาลเท่านั้นเองก็เป็นไปได้สุดๆเลยนะครับเพราะอย่างในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะครับผมแค่ในเซเรียอานะครับผมโรนัลโดก็ยิงไปถึง29ลูกแล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้มากๆอ่ะที่โรนัลโดจะยิงได้ถึง1,000ลูกนะครับผมถ้าหากเขาเล่นไปอีก6ปีนะแต่ถ้าอีก4ปีเนี่ยอาจจะอยู่ที่900กว่าๆหรือแบบว่าโอ้โหถ้าพี่แกแบบเค้นฟอร์มเก่งมาแบบสุดๆจริงๆเนี่ยนะครับผมก็คงจะมีสิทธิ์ไปถึงแหละแต่ถ้าเอา safe safe หน่อยก็คือ6ฤดูกาลเนี่ยผมคิดว่าถึงอย่างแน่นอนนะครับโรนัลโดจะกลายเป็นนักเตะคนแรกของโลกที่มีสถิติแบบ official ว่ายิงถึง 1,000 ลูกนะครับผมมันจะเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่ที่สุดอะแล้วมันจะเป็นเหมือนการพิสูจน์เลยว่าเขาเนี่ยคือดาวยิงที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกฟุตบอลตั้งแต่โลกนี้ได้เคยเห็นมาเลยนะครับผมก็ต้องรอลุ้นกันนะครับผมก็อยากให้โรนัลโดเนี่ยเล่นให้ได้นะครับผมยิงให้ได้ถึง 1,000 ลูกนะครับมันจะเป็นสถิติที่ยากต่อการทำลายเป็นอย่างมากเลยเมสซี่เองก็ยังไม่รู้เลยนะครับผมจะทำสถิตินี้ได้หรือเปล่านะต่อให้เขาเล่นจนแขวนสตั๊ดเองเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่ยากมากๆอยู่ดีนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงนะครับผมก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยแต่ผมมีความเชื่อมั่นนะครับผมว่าโรนัลโดเนี่ยจะทำได้นะครับผมเขาจะเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ยิงครบ 1,000 ลูกแบบ official นะครับผมไม่ใช่นับประตู friendly แมตช์เตะกับโค้ชการ์ดแบบเปเล่อย่างเงี้ยไม่เอานะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับที่เรามาพูดกันท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกมากันได้เลยนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยกระผมคงต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมวันนี้ลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ